มาสิงทอน เมียเคยนอนเคียงไกลบ่สนใจบ่เอื้ออาว ใจเป็นห่วงธิดาสาว มานี่แก้วลูกเจ้าฟ้าบ่มีมือว่าสิลืม ผู้ฟัง เอ่ย คารบ้านนอกผมไปซื้อหลวงคำนี้ หน้าตาดีแต่ใจคนบ่ซื่อตรงคือคำบอก มีพอนั่นคือโหราศาสตร์คำบุญ แม่น่ะคือคุณข่าวรัศมี ในหัวใจตอนนี้บ่ได้กินน้ำหัวขัน เมียของหลวงเขามีที่กำลังตั้งท้อง ในสมองตอนนี้วางแผนการเอาเมียใหม่ มานี่แก้วลูกเจ้าฟ้า บิดาไปมาส่งเสริมพี่น้องเอ้ย
นี่ละหลวงเขามีเอ้ยเท่า ดวงความสัวพวกเขาสูง เฮ็ดอีหยังก็สำเร็จอยากได้หยังก็สมได้ ขอมาคิดได้ว่า บักเหลือหัวจักรลา จักกล้ามอบพระธิดาพระแก้วให้ลูกไส้ของพ่อของพ่อเจ้าในกันละลูกนะเมื่อนี้เขาต้องสลองความยินดีมันบอกเกษม
แม่ได้เอ้ย
ได้องค์ชายเป็นสาให้ขบุญหรือว่าแล้ว ยังได้องค์หญิงไม่ได้แก้วมาเป็นเมียอีกคน ต่อไป เมืองบุรีรัมย์ของเขา อาจจะมีกษัตริย์องค์ใหม่ ซื้อว่าหลวงคำมีก็เป็นไปได้นะครับผม
เดี๋ยวนะลูก
แต่ว่า ไอ้ก็คุณหรอกครับพี่เอ้ย ในความดีใจนั่นนะพวกอาก็ดีใจน้ำอยู่ดอกว่า แต่เบิ่งไปเดี๋ยวทั้งใส่ ยินหูละคันตา มันหนาวบนเขาอยู่ ถ้ามันเห็นแน่ ญาติมันเสียไฟไหนบ่ทราบกันละฮะ
หุบปากเลยเดียวมันก็ บักเอามาซาสัว หลวงคำนี้ก็คือกัน หลวงคำนี้ให้เพื่อนเศร้ากี่ตัวมันเป็นครับ บาปที่กินบะย่ำไต แล้วลูกหลวงบ้านก็จะเดือหมู กันแล้วนี่บ่ฮักระวังดีครับตัวเขาคงบ่เตือนหมูดอกหลวงคำนี้
แม่นแล้วท่านหลวง
บอกกันไปตัด
ถามเรื่องนี้คนเท่าว่าสีกับว่าพันโหราท่านหลวง เจ้าอะสิเฮ็ดจังไดสมองก็มีคิดเบิ่งให้มันดีๆก่อนเด้อท่านหลวงเด้อ
จัก
สัว คิด
หุบปากมันดีเลยไหม ปากที่โทษ ยังที่ถือโตดื้อว่าเจ้าวัดเก่ง คนเคยเข่งสอนเจ้าให้นั่นก็บ้ามา ให้ดาบกูสอนให้สูชื่อได้หรือว่าบอก ปากคือเก่งกระดอกฝ่ามือเหรอหันจะปาก
เอาตัวคำว่าบ่สวน
หันไปเห็นอีกเห็นงามกับกูใส่หัวจะบ้านของกูไปเลย กูจะพูดกันเหรอวะ ถ้าหากพวกมึง มึง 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 บ่มีบารมีของกู บารมีพ่อของกูคุ้มกล้าหัวสิหรอ พวกมึงสิร้อยหน้าร้อยตาอยู่ในทุกมื้อนี่บ่ฮะ
ถูกต้อง แต่มันอีก ปฏิโท มาอาศัยเฮือนเขา เสือกสั่งสอนเขา ต้องสิบักสักว่าสักจักวางเนาะ
อีห่านี่มันคือปลาคาร์ฟแต่สู
ปลาคาร์ฟไปไหน ปีนี้ปีมังกรทองนี่ บอกว่านี่ มังกรได้นี่
เมื่อก่อนบ้านไงคือสีเขียว
เอา มังกรตกขี้ไคลเนาะ สู้บ่ให้เกียรติพวกกู สู้ให้เกียรติบักเสือเจ้า โอ้ บักเสือชมพู่นั่งอยู่หั่นนี่ นั่งหน้าเฒ่าๆ เรื่องสู้กูจะให้เกียรติมาแน่น่ะนะ
กูสิเตะปากมึงเลย เฒ่าว่าตะเบลใส่เหรอ ว้าย
โอ๊ย เออ บักเกือบเฒ่าอยู่หั่นแน่ เว้าอีหยังคืนนี้สั่งสอนเจ้าของบ้าน โอ้ย บักควายเอ้ย บ่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่รู้จักตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาหน้ายาวๆ ตัวเอง เว้ามาแล้วกูขึ้น โอ้ย บักสัตว์เอ้ย กูสูนอีหลีซะหน่อย
มึงด่าบ่มัน
กูด่ามึงคักๆ บ่มึงน่ะ
มึงด่ากูดิ
เออ กูด่ามึงคักๆ มันไม่ผู้ใดหน้ายาวซ้ำมึงแล้วทั้งนั้นน่ะ อะไร ดูผมอะไร
ทรงผมแม่มึงยังเป็นตาเหาหลงทางเลยอีห่ามึง
เหาหลงทางไปไหน พอนุ่น นุ่นใช้แล้ว มีจอย
มึงวางใส่ขี้ดินเนี่ยอีห่าเนี่ย มึงเนี่ยจะว่าหญ้าเกาะ
เออ แม่งใส่ขี้ดินจะให้กูใส่ยองกูใส่ขางหัวตัว
ตะบอยกูบ่หยองปานนี้
ง้อย ง้อยงสิ
<laughs> มาก็ดีแล้ว
ไม่หยัง
อีก 2-3 มื้อที่ฮอดพิธีมงคลสมรสของกูและองค์หญิงมณีแก้ว กูเสียมึงไปเป็นหมอพราหมณ์ให้ได้เพื่อนเฮ้ย
แต่งงานกับไผก่อ
องค์หญิงมณีแก้วเฮ้ย
อุ้ย องค์หญิงก็เอาหมาเฮ็ดผัวมาพี่น้อง
หมาจะได้สิดีปานนี้เนาะ
เออ แต่ก็เมื่อนี้ก็แต่งตัวรูปหล่อสง่าราศี โอ้ย ฉายแววจังเลยจ้ะ แต่ว่ากูคือจะไปเป็นให้บ่ได้ดอกค่ะ
ไปเป็นให้บ่ได้จังไดกัน
เอา กูเป็นผู้หญิงแม่ค่ะ หีกูเต็มง่ามขาอยู่นี่แม่เอา ตั้งแต่บัวกูสู้มึงกับอีบัวผัน ว่าเสกูหาอะไรกูก็ให้ได้จ้า
กูเสียมึงแต่งเป็นผู้ชาย
โอ้ย
และที่สำคัญ กูจะให้รางวัลมึง 50,000 บาท
50,000
แม่น
กับการแต่งเป็นผู้ชาย ป๊าด บ่มีแม่ จะไปไถ่กูหน่อยคักซะ 50,000 แมว บ่เป็นตาไปดอก 50,000 มันหน่อยโพด
เอา มึงบ่เอา 50,000 แล้วมึงจะจักบาทเอาเนี่ย
200
เอา คือเอาหน่อยแท้สา
ฮะ
มึงคือเอาหน่อยแท้
กูเรียบเรียงมาดีแล้ว กูบริหารดีแล้ว 200 หลายกว่า 50,000 มึงจะมาตั๋วกู
โอเค 200 กับ 200 เออ แต่ว่ามึงพากูได้มาได้แต่โคบๆ อยู่ข้างเฮียนกูนี่ฮะ
โอ้ กูเริ่มบอกมึง แม่มึงไปเอิ้นแม่เฒ่ามึงกับเมียมึงอีบัวผันมากกว่า
ฮะ ไปเอิ้นมาหาสิแตกเอียงมึงกูก็